สวัสดีค่ะเด็กๆ เรายังอยู่ในหน่วยต้นไม้แสนรักอยู่นะคะ วันนี้เราจะมาพบกับคุณครูในกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมา กิจกรรมสร้างสรรค์โดยการพิมพ์ภาพจากคอตตอนบัดนะคะ ก็จะมีสีนะคะเด็กๆ สีถ้าใครมีซองแบบนี้ก็แบบนี้ก็ได้นะคะ หรือจะเป็นกล่องแบบนี้ แล้วก็ cotton bud นะคะ แบบนี้ อยู่ในหน่วยต้นไม้ ให้คุณพ่อคุณแม่วาดรูปต้นไม้ให้เด็กๆนะคะ วาดแบบไหนก็ได้แต่คุณแม่วาดแบบนี้นะคะ แล้วก็คุณครูมีจานสีแบบนี้ คุณครูก็จะเทสีลงไป ต้นไม้สีอะไรคะเด็กๆ คุณครูจะเทสีเขียวลงไป แล้วก็มีผลไม้ด้วยอาจจะเป็นสีชมพูหรือสีแดง สีส้มอย่างนี้นะคะ เด็กๆ อันนี้คุณครูเสร็จเรียบร้อยแล้ว คุณครูก็ใช้คอตตอนบัดอันนี้นะคะ จุ่มลงไปในสี แล้วให้เด็กๆฝึกสมาธิแบบนี้ จิ้มไปที่ต้นไม้ที่คุณแม่วาดให้เด็กๆนะคะ จิ้มแบบนี้ จิ้มแบบนี้นะคะ จิ้มลงไป แบบนี้นะคะ แล้วพอเด็กๆจิ้มเสร็จแล้วจะได้รูปแบบนี้ เห็นไหมคะ ต้นไม้สีเขียวนะคะ เด็กๆ จุ่มแล้วก็มาจิ้ม ใช้สมาธิด้วยอย่าให้ออกนอกรอยนะคะ จิ้มลงไป จิ้มจิ้มจนต้นไม้หมดเลย แล้วเด็กๆอยากให้ผลไม้ของเด็กๆเป็นสีส้มหรือสีแดง เด็กๆก็เอา คอตตอนบัดนี้นะคะ จุ่มสีลงไป จิ้มจิ้มจิ้มแบบนี้นะคะ เด็กๆ แล้วก็จะได้รูปต้นไม้ในลักษณะแบบนี้ เด็กๆทำเสร็จแล้วอย่าลืมส่งมาให้คุณครูและเพื่อนๆดูด้วยนะคะ แบบนี้นะคะคือกิจกรรมสร้างสรรค์พิมพ์ภาพจากคอตตอนบัด คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ
วิธีทำนะคะเด็กๆ เด็กๆให้คุณแม่วาดรูปต้นไม้ ต้นไม้แบบไหนก็ได้นะคะ ในกิจกรรมสร้างสรรค์ แล้วเด็กๆ ก็ให้คุณแม่ผสมสีให้เทสีใส่จาน ต้นไม้เราเป็นสีเขียว เด็กๆก็จุ่มลงไป ใช้สมาธินะคะ จุ่มจนใบไม้เป็นสีเขียวเต็มต้นเลยนะคะ เด็กๆ แบบนี้นะคะ จุ่มลงไป เด็กๆใช้สมาธิด้วยจุ่ม แบบนี้นะคะ เสร็จแล้ว ของคุณแมวเสร็จแล้วก็คือแบบนี้นะคะ เด็กๆ คือต้นไม้นะคะ ต้นไม้แสนรักคุณครูมีผลไม้ด้วย คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ